เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมอยู่ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ด้านหน้าก็ติดถนนใหญ่ ค้าขายได้ตัวบ้านก็สภาพดีหลังใหญ่ครับมีถึงสี่ห้องนอนเลยนะครับ ไม่เล็กนะครับ บ้านสี่ห้องนอนเลย ด้านหน้าก็มีเพิงสำหรับขายของแล้ว สานต่อกิจการได้เลยน้ำปั่นชาไข่มุก ขายขนมขายก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นเปิดร้านขายของชำหรือธุรกิจซ่อมรถเสริมสวยก็ได้ ติดถนนใหญ่ ทำเลดีครับทำเลดีก็ทำประโยชน์ได้เยอะทำเลดีก็ได้เปรียบ ด้านหลังครับต่อเติมครัวให้เรียบร้อย ภายในสวยสะอาดครับพร้อมอยู่มีสี่ห้องนอนครับสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว แล้วราคาไม่แพงด้วยทำเลดีอย่างนี้ขายเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเอง บนพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาครับตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลย สวยงามสะอาดตา เหมือนใหม่ครับไม่ต่างจากบ้านใหม่เลย มีศาลานั่งเล่นสองหลัง มีเพิงร้านค้าร้านขายของให้ด้วย ฟรีค่าโอน ฟรีของแถม สวยๆคุ้มๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย บ้านสวยทำเลทอง ติดถนนใหญ่อยู่อำเภอพนัสนิคม ขออภัยนะครับ อยู่อำเภอพัฒนานิคมนะครับ พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ใกล้ตลาดนัดเขื่อนป่าสัก และตลาดนัดพัฒนาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง ใกล้แหล่งท่องเที่ยวทุ่งทานตะวัน ใกล้เขื่อนป่าสัก อยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ ทำร้านค้าร้านขายของก็เหมาะ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ